ก็ไปกับผมเหมือนเดิมนะครับ แรนดอมอาจชอบ ก็จะมีวันนี้จะมาคุยสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือ ช่วงนี้ผมสอบนะครับผม เลยอาจจะไม่ได้ลงคลิป อาจจะลงคลิปช้าหน่อย ประมาณนั้น เรื่องที่สองก็คือ ผมไม่มีเวลามาลงคลิปเลย ถึงแม้ว่างแล้วแต่ก็ต้องทำการบ้านต่อ สอบอะไรไม่รู้ โคตรยาก เรียนแค่วันเดียวแล้วก็ไปหาเนื้อหาใหม่เลย อยากโคตร อยากโคตรเลยขอบอก <coughs> เหนื่อยมาก ต้องมาสอบช่วงนี้เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ก็คลิปนี้จะมาแจ้งเฉยๆ เดี๋ยวพอผมจบป.6 แล้วก็ พอผมจบป.6 หรือไม่ก็ปิดเทอมไม่รู้มีปิดเทอมปะ น่าจะไม่ น่าจะพอจบป.6 จะลงคลิปทุกวัน ประมาณนั้นน่ะ โอเค วันนี้ก็จะมาพูดอยู่แค่สองเรื่อง คือเรื่องพวกนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่นี้ ส่วนใครที่กำลังสอบก็ขอให้โชคดีนะครับผม